ทุกคนแปดมีนาใกล้เข้ามาแล้วนะ ใช่ พวกเราต้องรีบซ้อมเต้นเท่ๆเอาไว้โชว์สาวๆนะ ได้เลยเพื่อนๆเต้นท่านี้กันเถอะรับรองสาวกรี๊ดสลบแน่แพทริกท่าเต้นน้อยไม่เหมาะกับงานปาร์ตี้บ้างเรามาเต้นท่าปกติกันดีกว่าเอาล่ะ step แรกต้องขยับแบบเข้มแข็งหน่อย
ได้เลย กว่า
จูลี่จูลี่ฉันขอยืมสเวตเตอร์ได้ไหมอะ
ได้สิ
พวกนั้นทำอะไรอ่ะ
นาตาชาผู้ผู้ชายกำลังซ้อมเต้นงานวันที่แปดนี้ไง
ฉันทนดูท่าเต้นบ้าๆบอๆไม่ไหวหรอกอย่าพูดอย่างนั้นสิพวกเขาพยายามอย่างสุดความสามารถอยู่
แล้วมาเต้นแรงเต้นกาให้เราดูทำไมอ่ะแค่ซื้อช็อกโกแลตให้ก็จบแล้วอ่ะ
เห็นด้วยฉันตกใจมากนะแต่ละคนเต้นอย่างกับคนเมาเนี่ย
เออดูฝูงตั๊กแตนพวกนี้สิท่าเต้นอะไรเนี่ย
เพี้ยนกันไปหมดแล้วหรือไงอะ
อาเทมอาเทมไดอาน่ากับยาน่าอยู่นี่ด้วยอะ พักพวกเดี๋ยวเรามานะ วันดีสาวๆพวกเธอเป็นไงบ้างเราซ้อมเต้นหนักมากเพื่อพวกเธอเลยนะ
ใช่อาเทมเราเห็นแล้วล่ะแต่ไม่ได้น่าประทับใจเลยสักนิดเดียวถ้าอยากให้เรารู้สึกว้าวก็ทำตัวเป็นลูกผู้ชายหน่อยสิไม่ใช่มาเต้นแบบนี้
นี่อะไรอ่ะท่าเต้นตั๊กแตนตำข้าวเหรอ
นี่ได้ยินไดอาน่าพูดหรือเปล่าอ่ะท่านี้น่าจะไม่ work อ่ะลองท่าเต้นฉันดีไหมอ่ะแพทริกอย่าเลยนะเดี๋ยวพวกเธอก็ได้วิ่งหนีกันหรอก
มาดูเซดูสิอาเทมกับ Dima เข้าไปวอลแวร์ยาน่ายาไดน่าอีกแล้วไม่อยากจะเชื่อเลยว่าสองคนนี้ยังคุยกันได้อีกอะ
สาวๆหรือว่ายายสองคนนั้นเลิกกับพวกนักบาสแล้ว
ยังหรอกจูลี่แต่ว่า
อะไรก็เกิดขึ้นได้แต่ฉันไม่ชอบพวกสองคนนั้นเลย
ลูกผู้ชายเหรอไดอาน่าฉันพร้อมมากเลย
ดีมากไม่ใช่นะการจูบไม่ใช่เรื่องของลูกผู้ชายซะหน่อย
แล้วต้องทำยังไงเหรอยาน่าฉันกอดเธอได้นะ
อาเทมเดี๋ยวอย่ามากอดฉันนะฉันรักบอสสวัสดีคนเดียว
ถ้างั้นเธอก็บอกสิลูกผู้ชายต้องทำอะไรอ่ะพวกเราทำได้ทุกอย่างเลยนะ
อย่าหน้าดีนั่นไหมอะ
อือหือ
ลองให้โอกาสดูดีไหม
เอาสิ
พิสูจน์ความเป็นลูกผู้ชายเหรอ
เอาสิถ้าพวกนายสองคนเอาชนะหนุ่มนักบาสของเราได้นะนะ
เราจะให้จูจูเป็นการตอบแทนค่าเหนื่อยแต่ถ้าแพ้แล้วก็
ถ้าแพ้
นายทั้งคู่ต้องโดนอัดหลังเลิกเรียน
จุ๊บของยาน่าที่ปากฉันเหรออาเทมเรามาชนะเจ้านักบาสพวกนั้นกันเถอะฉันเหม็นขี้หน้าพวกนั้นเต็มที่แล้วฉันเอาด้วยเราต้องตันหน้าของเจ้านักบาสสองคนนั่นแล้วก็ทวงจุ๊บของสาวๆคืนมาอาเทมนายก็เอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ย
โอ้ต้องมีใครบางคนหึงแน่ๆเลย
จะมีศึกชิงนางไหมเนี่ยนายรออะไรอยู่ล่ะเจ้าพวกขี้แพ้
นายรออะไรอยู่ล่ะเจ้าพวกขี้แพ้
ไงสาวๆมีเรื่องอะไรกันเหรอ
อ๋อหวัดดี
อาเทมเราต้องตอบตกลงนะฉันเกลียดเจ้าหัวบอลนี่เต็มที่แล้วบอกอยู่นี่ไงเราต้องอัดเจ้าพวกนั้นก่อนสาวๆจะได้ให้จุ๊บเราพวกเราตกลง
ไง
แน่ใจนะ
ตกลงอะไรกันเหรอ
ตกลงอะไรกันเหรอ
พวกเราตกลงจะอัดพวกนายวันนี้ไงเล่าเราสองคนจะอัดพวกนายให้น่วมเพื่อจูจุ๊บสาวๆ
ตายแล้วโรงเรียนลุกเป็นไฟแน่เลย
เรื่องชักจะน่าสนใจขึ้นแล้วสินี่หยุดเมาส์ก่อนได้ไหมฉันอยากฟังชัดๆอ่ะ
ฉันไม่เข้าใจเลยไดอาน่าทำไมต้องตกลงอะไรแบบนี้ด้วยล่ะ
หนุ่มๆอย่าห่วงไปเลยเรามั่นใจว่าพวกนายต้องชนะแล้วมาเอาจุ๊บเป็นรางวัลได้แน่
อย่าตัวเล็กเธอตกลงว่าอะไรเหรอบอกหน่อยได้ไหมไดอาน่าใครจุ๊บใครอ่ะเธอจุ๊บเจ้าเด็กนั่นงั้นเหรอ
สมิลิกไม่ต้องคิดมากนะพวกนั้นแพ้อยู่แล้วจุ๊บฉันเป็นของนายแน่นอนอย่าเครียดไปเลยใช่จะกังวลไปทำไมเป็นลูกผู้ชายตัวจริงนี่ไม่ใช่พวกนั้นน่ะ
อาเทมนายได้ยินที่พวกเธอพูดถึงเราหรือเปล่าใช่ทั้งๆที่เราเคยเป็นแฟนกันเนี่ยนะพวกเธอเคยรักเรา แถมยังเคยจุ๊บกันด้วยว่าไงเราพร้อมโชว์พลังลูกผู้ชายแล้วนะ พวกนายพร้อมหรือเปล่าล่ะพร้อมเฮ้ยพวกเจ้าด้วยไหมได้ ไปที่ยิมกันไปกัน
Yes ไปกันเถอะ
เราก็ไปด้วยเถอะ
ไปกันเถอะ
พวกเราก็ไปยิมกันเลยไหมไปสิ
สาวๆอวยพรหน่อยสิ
ไปเถอะ
รอก่อนเถอะพวกนายเสร็จแล้วแน่คอยอยู่เลย
ที่รักจะเอาชนะหมอนี่ให้ได้นะฉันไม่อยากจะจุ๊บกับเขาอ่ะ
นี่เจ้านักบาสพอไม่เล่นบอลนายก็ไม่เจ๋งเท่าไหร่หรอกนะ
สมิลิกฉันมั่นใจว่านายต้องชนะฉันเชื่อในตัวนายนะ
นายรอดูให้ดีเถอะนะอาเทมสู้ตายสาวๆพวกเธอเชียร์ฝั่งไหน
หนุ่มนักบาสอยู่แล้ว
คนทรยศเอ้ย
สมิลิกสู้เขา
ฉันชักจะมีน้ำหูหน่อยๆแล้วเอาละนับสามแล้วเริ่มนะ
บอสสวัสดีฉันรู้นายต้องชนะ
สิ
บอสสวัสดีชนะใสๆเลยอะสมิลิกสู้ๆนะ
แย่แล้วเพื่อนเราแพ้ยับเยินเลย
นี่ทุกคนฉันจะจีบแย่งสมิลิกจากไดน่ามาให้ได้เลยเขาแข็งแรงจัง
อ๋อฮะไม่ปวกเปียกแบบผู้ชายห้องเราเลยเนาะ
สมิลิกสู้นะฉันเชื่อใจนาย
ว่าไงเจ้านักบาสรอบนี้หนึ่งต่อหนึ่งแล้วนะ ว่าไงเจ้านักบาสรอบนี้หนึ่งต่อหนึ่งแล้วนะ
สมิลิกอย่าเสียใจไปเลยยังมีอีกตั้งหลายรอบให้แข่งอีกนะฉันเชื่อว่ายังไงนายก็ต้องชนะ
นี่ที่รักจ๊ะฉันรอจุ๊บๆจากเธออยู่นะข้ามศพฉันไปก่อนเถอะตาต่อไปนะไม่รอดแน่งั้นต่อไปไปแข่งซิทอัพนะอาเทมเพื่อนเราเน่ะซิทอัพเก่งที่สุดใช่เขาอะไร้เทียมทาน
สาวๆถ้าเกิดบอสวาตี้ชนะฉันจะมอบจูจุ๊บให้เขาเอง
ใครจะยอมให้เธอทำเยอะ
สมิลิกนายต้องชนะให้ได้นะฉันไม่อยากจุ๊บกับ Dima
ไดน่าไม่ต้องห่วงแล้วนะเริ่มกันเลยไหมเอาสิ บอกให้รู้ไว้นะบอสบัสตี้ไม่มีใครชนะซิทอัพฉันได้หรอก
แปดเก้าสมิลิกเร็วเข้า
สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม
สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า จะยอมแพ้แล้วเหรอพ่อหนุ่มนักกีฬา เอาลายาน่าเตรียมส่งจุ๊บมาให้ฉันได้เลยตกลงฉันมาทำอะไรกันแน่เนี่ย
บอสสวัสดีสู้เขาสิฉันไม่อยากจุ๊บหมอนี่นะฉันเชื่อใจนายที่สุดแล้วนะ
ให้ตายซิทอัพไม่ใช่ทางฉันเลยอ่ะฉันว่าแล้วนายน่ะมันกาก
สมิลิกยอมแพ้ไม่ได้นะเอางี้ฉันมีวิธีมาเพิ่มพลังให้นายลองคิดว่าฉันต้องไปจุบ Dima ดูสินายจะยอมเหรอสมิลิก
เธอจุบ Dima เหรอฉัน ไม่ยอมหรอกว่าไงพ่อนักบาสตอนนี้สองต่อหนึ่งแล้วไดอาน่าวันนี้เธอต้องจุบฉันแน่ละ
บอสสวัสดีถ้าเกิดนายแพ้จะเป็นยังไงอ่ะฉันไม่อยากจุบอาเทมนะ
ยาน่าฉันไม่ได้ถนัดซิทอัพนะฉันเป็นนักบาสนี่ด่านต่อไปแข่งอะไรดีอ่ะเลือกมาเลยพ่อหนุ่มนักบาสหาเทมพวกนายไม่เห็นเหรอพวกนี้ลุกไม่ไหวแล้วนี่เราต้องแข่งรอบสามไหมเนี่ย
ดีมากฉันดูออกนะว่านายพยายามจะจุบฉันให้ได้นะไม่มีทางซะหรอกนะยังไงสมิลิกของฉันก็ต้องชนะ
ใช่อาเทมเก่งมากเลยเพื่อนนายชนะหมอนั่นได้ด้วยใช่ฉันต้องได้จุบจากยาน่านะ Dima โชว์ความแมนของนายพวกนี้เห็นไปเลยให้มันรู้ไปเลยว่าไผเป็นไผพวกนายสงครามยังไม่จบนะฉันจะจบมาในรอบที่สามนี่แหละ Dima เอาเลยพวกพวกเราเชียร์นายอยู่สู้ตาย
สาวๆยังไงในรอบสามหนุ่มๆนักบาสก็ต้องชนะแน่เลย
จูลี่เอาอะไรมาพูดนะพวกหนุ่มๆห้องเราต้องชนะสิ
นี่ฉันได้ยินนะเธอบอกว่า Dima ของฉันไม่เก่งเท่าพวกนั้นเลยเหรอเก๋ๆก่อนอื่นเลยนะ Dima ไม่ใช่ของเธอแล้วเป็นของเธอเหรอจูลี่ไม่มีทางอะ Dima จะเป็นของฉันเร็วๆนี้แหละเงียบๆหน่อยได้ไหมจะแข่งรอบสามแล้วนะ
นี่พวกเธอเรามาพนันกันดีไหมถ้า Dima กับอาเทมชนะเราจะเลี้ยงพิซซ่าให้เธอเอง
ตกลงนะถ้าพวกนักบาสชนะล่ะพวกเธอต้องซื้อฮอทดอกเลี้ยงเราทั้งอาทิตย์เลยนะเรื่องกล้วยๆเตรียมเงินเลี้ยงพิซซ่าไว้เถอะ
ว่าไงแข่งรอบสามเลยดีไหมพร้อมแล้วยาน่าฉันยอมแพ้ดีไหม
ว่าไงนะบอสสวัสดีนี่นายอยากเห็นฉันไปจุบกับอาเทมเหรอ
แต่น่าจะคิดไม่ถึงว่าเจ้าเด็กนี่จะแข็งแรงขนาดเนี้ย
ปกติหมอนี่ก็ไม่เท่าไหร่หรอกแต่เขามีแรงฮึดเพราะอยากจะจุบฉันน่ะสิ
ฉันไม่ยอมมันหรอกน่า
นั่นแหละสมิลิกโชว์ความแข็งแรงให้เขาเห็นเลย
ทุกคนเงียบๆก่อนรอบที่สามจะเริ่มแล้วตอนนี้ล่ะอาเทมแสดงพลังของพวกนายออกมาเลยถ้าฉันเป็นคนลงแข่งยังไงก็ชนะใสๆเลย
สู้ๆนะสมิลิกฉันเชื่อในตัวนายนะถ้าเกิดนายชนะ Dima แล้วก็เออ ฉันจะพานายไปเลี้ยงหนังเลยบอสสวัสดีอย่าแพ้นะฉันเอาใจช่วยอยู่ถ้านายเอาชนะอาเทมได้ฉันจะหอมแก้มทั้งสองข้างเลยสู้ๆนายทำได้
สมิลิกถ้าเกิดนายชนะแล้วก็ไว้พวกเราสองคนออกทริปเที่ยวด้วยกันนะได้โปรดเถอะสมิลิกสู้เขาสู้เขา
ออกทริปเหรอนี่มันเกินไปหรือเปล่าเนี่ย
บอสสวัสดีเอาชนะอาเทมให้ได้นะและฉันจะพานายไปแนะนำตัวกับพ่อแม่ที่บ้านเลยอะ
ว่าไงนะหมอนี่จะได้กินแพนเค้กแม่ยาน่างั้นเหรอ
สมิลิกสู้เขาออกแรงอีกถ้านายชนะฉันจะให้ยืมรถแม่มาขับนะไม่ใช่แค่วันเดียวด้วยนะแต่ขับทั้งอาทิตย์ไปเลยอะรับรองว่านายต้องชอบมากแน่เร็วอีก
ให้ขับรถแม่เลยเหรอไม่มีทางหรอกสมิลิกฉันไม่ยอม
ดีมาอาเทมดีมาอาเทมดีมาอาเทม
พ่อหนุ่มนักบาสพ่อหนุ่มนักบาสพ่อหนุ่มนักบาส
ดูอย่างพวกนี้สิ มารูเซียกับจูลี่ก็หลงเสน่ห์พวกนักบาสกันใหญ่เลยอ่ะ ใช่ เพราะแบบนี้ฉันถึงบอกเลิกเธอไงเล่า จูลี่แสบจะตายอย่างนั่นเคยดึงฉันล้มตอนนั่งกระโถนด้วยนะ
<laughs> เลิกพูดมากเถอะไม่งั้นฉันจะจับพวกนายย้ายกระโถนให้หมดเลย
สมิลิกพยายามเข้า สู้เขานะสู้เขาบอสสวัสด
โอ้ย
ี
ฉันไม่ไหวแล้วเนี่ย เป็นไงล่ะ นายแพ้แล้วสองต่อสอง
ฮะเก่งมากสมิลิกในชนะแล้ว
เห็นหรือยังว่าฉันแข็งแรงแค่ไหน
เก่งมากบอสสวัสดีฉันกะแล้วว่านายต้องไม่ทำให้ผิดหวัง เอาล่ะสมิลิกรอบสุดท้ายแล้วทำให้เต็มที่นะถ้านายชนะฉันจะจุ๊บนายคนเดียวส่วนเจ้าดีมานะอย่าหวังเลย
ไหนน่าฉันไม่มีแรงเหลือไปสู้รอบสุดท้ายแล้วนะ ฉันหมดแรงแล้ว เอาเป็นว่าเสมอเถอะ
ให้เสมอได้ไงอะรอบต่อไปแฟนเราต้องแข่งชนะแน่ใช่ไหมบอสสวัสดี
ฉันก็แข่งต่อไม่ไหวแล้วยาน่า ถ้าเสมอก็ให้สาวๆมาจุ๊บพวกนักบาสก่อนแล้วก็มาจุ๊บพวกเราก็ได้ เอาไหมล่ะ เอาไหม ต้องจุ๊บเราก่อนถึงค่อยจุ๊บพวกนั้นสิ ฉันไม่ยอมหรอกนะ
ไม่ตัดสินใจแบบนี้ไม่ได้นะคิดว่าเราเป็นใครกันน่ะถ้าอย่างนั้นฉันกับยาน่าจะไม่จุ๊บใครทั้งนั้นแหละพวกนายติ๊งตองกันหรือเปล่าอะเราจุ๊บแค่แฟนของเราเท่านั้นนะนะ
แต่นักบาสนี่ทำเธอผิดหวังนะ เธอจะเอายังไงอ่ะ จะจุ๊บฉันไหมอ่ะ ไม่นะไดอาน่างั้นที่ฉันลงแรงไปก็ไม่มีความหมายนะสิยาน่าจุ๊บฉันเลย
สิ
ให้ตายเสมอเหรอ พวกเราเอาไงดีอะจะยากอะไรเลี้ยงพิซซ่าส่วนพวกเธอก็เลี้ยงฮอทดอกคืนไง
งั้นก็ตกลง
นี่พวกนายอย่ายอมแพ้ง่ายแบบนี้สิ ดีมากกับอาเทมควรฮึดไปต่อรอบสุดท้ายแล้วก็ปิดจ็อบเจ้าพวกนักบาสนี่ซะ ถ้าเพื่อให้ได้จุ๊บจากไลล่า ฉันเนี่ยยอมสู้ตายเลยนะ
โอ้ยใครก็ได้ปิดหูฉันทีแพทริกปวกเปียกอย่างนายแถมสูบบุหรี่ไฟฟ้าแค่วิดพื้นสองทีก็ไปนอนสลบแล้วอย่า
ฉันขายบุหรี่ไฟฟ้าไปแล้วนะ ตอนนี้ฉันเป็นชายสุภาพดีสุดๆไปเลยละ แต่น่าให้รางวัลตอบแทนฉันหน่อยสิ ไม่ ฉันไม่ยอมนะ จุ๊บฉันสิ ฝันไปเถอะ จุ๊บฉันสิ อย่าด่าในโจจุ๊บของฉันล่ะ
ได้สิบอสสวัสดี
อาเทม ฉันไม่ยอมให้จุ๊บกันหรอก ไม่ยุติธรรมเลยไดอาน่า ถ้าเธอไม่จุ๊บฉัน เจ้านักบาสนี่ก็ไม่ได้จุ๊บเหมือนกันนั่นแหละ
งั้นเหรอ Dima พวกนายทั้งคู่รู้อะไรไหมฉันเหลืออดแล้วนะลาก่อนละฉันจะไม่จุ๊บใครทั้งนั้นฉันก็เหมือนกันไดน่าเราไปกันดีกว่านั่นสิไปเถอะ ทุกคนคะฉันกับยาน่าเราสองคนตัดสินใจแล้วว่าจะไม่ให้ใครจุ๊บทั้งนั้นเพราะว่าพวกผู้ชายพวกนั้นหยาบคายกับเรามากๆเลยอะยังไงก็ช่วยกันกดไลค์ช่วยกดติดตามช่องและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนด้วยนะคะ
บ๊ายบายทุกคน
บาย